ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเราก็อยู่กับขนมโอเดนย่านะครับผมพร้อมกับของแถมชุดใหม่นะครับผมนี่ อันนี้ก็ซื้อยกลังมานะครับผม ก็ในหนึ่งลังแล้วผมก็จะมีทั้งหมดอ่าสามสิบสองกล่องแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นการ์ด promo แถมมาให้นะครับ ในส่วนของตัวซีรีส์ชุดใหม่นะผมอันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวสเกลของ Big Card นะครับผมซึ่งจะมีขนาดอ่าค่อนข้างใหญ่กว่าการ์ดปกติเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งนี้ก็คือในแต่ละกล่องผมก็จะแถมมานะเพราะผมทั้งหมดอ่ากล่องละสองใบนะฮะ นี่ส่วนตัวนี้เป็นการ์ด promo นะครับผมที่เขาแถมมาให้ก่อนนะฮะสำหรับการซื้อยกบล็อกนะครับผมอันนี้ก็มีตำหนิอยู่นะครับโอเค ก็สำหรับลังนี้นะผมก็ pre-order มานะครับผมจากในส่วนของตัว เว็บไซต์ผมสั่งของออนไลน์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีการ์ดนะครับผมทั้งหมดอ่าเก้าสิบเอ็ดแบบนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันดูข้างในกันดีกว่านะครับผม อ๋อก็รู้สึกในส่วนของตัวขนมโอริยาล็อตนี้นะผมก็จะเป็นอ่ารสชาติใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นรสอ่า spicy chili นะครับผมซึ่งเป็นรสเผ็ดนะฮะ นี่นะครับผมก็ในส่วนของลังนึงผมก็จะมีแพ็คแบบนี้ผมทั้งหมดอ่าสี่แพ็คแล้วผมส่วนแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดกล่องแบบนี้นะครับ นี่ ในส่วนของตัวน้ำหนักแล้วผมแต่ละกล่องก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมก็จะจะมีในส่วนของตัวอ่าแค่การ์ดกับตัวขนมนะครับผมด้านในนะครับ โอเคแกะซองพลาสติกเรียบร้อยนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเก็บการ์ด promo ก่อนนะครับผม อันนี้ในส่วนของตัวรูปแบบกล่องนะครับผมก็จะมีแบบอ่าออกแบบเป็นลายแดงนะครับผมพาดสีเหลืองแบบนี้นะครับผมนี่ เรามีพร้อมรับลุ้นการ์ดหายากด้วยนะครับ นี่นะฮะ Dragonball Z Big Card ของโอเดนย่านะครับผม และด้านนี้ผมก็จะมีระบุนะครับผมในส่วนของตัวคุณค่าทางอาหารไว้ด้วยนะครับนี่ ระบุวันหมดอายุพร้อมกับอ่าวันผลิตไว้ด้วยนะครับผม โอเคนำมาแกะดูข้างในกันนะครับ โอ้นี่นะครับผม อันนี้ในส่วนของตัวอ่าการ์ดผมเขาจะใส่ซองมาแบบนี้นะครับผมคล้ายๆกับปกหนังสือการ์ตูนเลยนะฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องนะผมแล้วก็ขนมที่แถมมาให้ผมก็จะอยู่ในแพ็คซีลอย่างดีแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราก็ไม่พลาดนะครับผมแกะชิมดูก่อนนะฮะ โอ้นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนมอบกรอบนะครับผมเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย อืมอันนี้ขอบอกแล้วผมว่าค่อนข้างเผ็ดทีเดียวนะครับผมแต่รสชาติก็อร่อยใช้ได้นะครับผมนี่นะฮะ ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับขนมอ่าล็อตนี้นะครับผม อาจจะมีแตกต่างจากโอเดนย่าปกติไปบ้างนะครับผมเพราะอันนี้เป็นรสอ่าใหม่นะครับ โอเคในส่วนของตัวการ์ดที่แถมมาผมนี้ก็คือจะมีระบุของผมของแต่ละซาก้าไว้นะครับผมนี่นะฮะ นี่มาจบที่จอมันบูนะครับผม โอเคนี่นะครับผม ก็หลักๆแล้วผมก็จะประมาณนี้ผมแกะซองออกมาทุกซองทุกกล่องแล้วนะครับนี่ ในนี้ก็เปิดมาแบบเร็วๆนะครับผมว่าอ่าจะได้ผลประกอบการอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมก็อ่าแกะเรียบร้อยแล้วครับผมเท่าที่ดูนะครับผมก็คือในทุกๆแปดกล่องนะผมก็จะมีการ์ดพิเศษนะครับผมอยู่หนึ่งใบนั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดสะท้อนแสงแบบนี้นะครับนี่ อยู่ที่ว่าคุณจะได้การ์ดอะไรนะครับผม แล้วก็ในหนึ่งลังนะครับผมก็จะมีการ์ดพิเศษนะครับผมในระดับอ่า เอส อาร์ นะครับผมอยู่หนึ่งใบเช่นกันนะครับผม นี่นะฮะแต่จริงก็ชอบใบนี้อยู่นะฮะและนี่คือผมในส่วนตัวการ์ด เอส อาร์ นะครับผมเป็นการสะท้อนแสงแล้วก็มีปั๊มสีทองแบบนี้นะครับผม โอเคลงกับการ์ด promo นะผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นในส่วนของตัวการ์ด normal นะครับผมก็เป็นปึกหนาๆเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าอ่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการสะสมล็อตนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าโอเดย่า Big Card Dragonball Z นะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้ากับ iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ